ผ่าพยากรณ์ตอน สอง ยู ครูอินทราเปิดเผยตนตอบคำถามจะหยุดภัยพิบัติได้อย่างไร ลิขสิทธิ์ครูอินทรา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การชมผ่าพยากรณ์ขออย่าข้ามตอน พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสกาลามสูตรมีคุณค่ามาก แต่ทำไมพระสงฆ์ไม่อบรมสั่งสอนชาวพุทธ จะเกิดผลดีกับทุกคน อย่างน้อยจะรู้จักห้ามใจไว้ก่อน และนำมาคิดทบทวน ถ้าเชื่อแล้วเป็นกุศลหรืออกุศล โปรดใช้กาลามสูตรตรวจสอบผ่าพยากรณ์ จากตอนหนึ่ง พระไตรปิฎกมีพิรุธมาก สังคายนาในรัชกาลที่หนึ่ง สรุป อาตมภาพทั้งปวง ขอพระศรีอริยเมตยโพธิสัตว์ สมเด็จอมรินทราธิราช พระอินทร์ช่วยให้สติปัญญา แต่ในเวลานั้นยังไม่ควรแก้ไข พระมหาปรินิพพานสูตรบ่งมารร้ายทำลายได้ส่วนหนึ่ง และทำลายต่อเนื่องถึงปัจจุบัน เหตุเพราะไม่ใช้กาลามสูตร ครูอินทราจะให้ความจริง แก่ผู้ต้องการรู้ก่อนตาย จะได้หยุดบาปหนักนี้ก่อนตายไปสู่ภพภูมิของผู้นั้น ความจริงคือ ตามที่พระสารีบุตรเถระทูลถามพระพุทธเจ้าโคตมะใต้ร่มไทร ริมแม่น้ำโรหินี ใกล้กรุงกบิลพัส เกี่ยวกับพระจักรพรรดิ พระพุทธองค์ตรัสตอบ พระพุทธเจ้าห้าองค์ในภัทรกัป มีพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าต้องอยู่ในกัปห้าพันปี รูปโบราณเช่นที่จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ทิเบต ปากีสถาน อินเดีย เนปาล ศรีลังกา ไทย และเขมร แสดงพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าไม่ใช่สมณเพศ คือถือบวช แต่เป็นบุคคลธรรมดา ทำไมศาสนาพุทธใหม่เป็นอเทวนิยม คือปฏิเสธพระเจ้า เช่นพระอินทร์ เจ้าแห่งเทวดา การทำเช่นนี้เป็นบาปหนักไหม เมื่อพระพุทธเจ้าโคตมะไม่ได้ปฏิเสธพระอินทร์ พุทธวจนะมีในสักกะปัญหสูตร เกี่ยวกับพระพุทธองค์สนทนากับสักกะเทวราช คือพระอินทร์ สันสกฤตอินทระ อินทรา บาลีอินทะ เรื่องอินทรา พระอินทร์อวตารเกิดเป็นคนบนโลกนี้ เป็นพระโพธิสัตว์ และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า คือพระจักรพรรดิเพื่อช่วยชาวโลก เมื่อตายแล้วจะกลับเป็นใหญ่บนสวรรค์ตามเดิม เรื่องพระจักรพรรดินี้ลงตัวกับศาสนาหรือลัทธิหลัก เช่นขงจื้อ อิสลาม และคริสตศาสนา เขาผู้นี้มีชื่อเรียกต่างๆกันตามภาษาของชนชาตินั้น และจะปรากฏตนในช่วงกึ่งพุทธกาลและสหวัตร พุทธศักราชจริง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย สี่สิบแปด คริสตศักราชจริง สองพันยี่สิบเอ็ด ลบด้วยหนึ่ง นั้นวงกึ่งพุทธกาล กับสหวัตรตะวันตกต่างกันเพียงสี่ปี จึงถือเป็นช่วงเดียวกัน นี่เป็นอีกหลักฐานหนึ่งจากหลายหลักฐาน รวมทั้งจากฝ่ายมหายาน บงพระจักรพรรดิพระศรีอารย์มีขึ้นในปัจจุบัน พระสงฆ์เถรวาทไม่ใช้กาลามสูตร เชื่อพระไตรปิฎกว่าพระเมตไตร เมตยะมีขึ้นเมื่อคนอายุ แปดหมื่น ปี แต่หลักฐานมีพิรุธมาก เราทำลายทั้งคำสอนของพระพุทธเจ้าโคตมะ และศาสนาพุทธอย่างนั้นหรือ เป็นบาปหนักไหม พระจักรพรรดิมีความจริงแสดงได้ ครูอินทรากล่าวเรื่องนี้มาแต่เริ่มต้น ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้คนพิสูจน์ความจริง แต่คนบนโลกไม่สนใจ จึงเป็นเหตุให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ทั้งดิน แผ่นดินไหว น้ำ น้ำท่วม ลม ลมพายุ ไฟ ไฟไหม้ และโรคภัย ทำลายผู้คนและทรัพย์สินมาตลอดไม่หยุด จุดเริ่มต้นของผ่าพยากรณ์ พระจักรพรรดิมาในกึ่งพุทธกาล มนุษย์นี่จะต้องทำดี พระเจ้าจะยกโทษให้ เรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะมีพยากรณ์เป็นหลัก พระจักรพรรดิจะเปลี่ยนวิถีวิทยาศาสตร์สู่พระเจ้าผู้สร้างอย่างที่พวกเขาไม่มีทางอื่นเลือก เช่น จะพิสูจน์ความจริงเรื่องธาตุห้าชนิด รูปธรรมของสรรพสิ่งคือดิน น้ำ ลม ไฟ และแก่นสาร ที่คนโบราณรู้ เช่นกรีก พราหมณ์ฮินดู และทิเบต ผ่าพยากรณ์นี้เพื่อการศึกษา โดยผู้จัดทำไม่มีผลประโยชน์ตอบแทน ขอขอบคุณยิ่ง Miracle Channel ช่องโทรทัศน์ มอบวิดีโอผ่าพยากรณ์ให้เมื่อปีพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านใดมีข้อแนะนำต้องการแสดงความคิดเห็น มีข้อโต้แย้ง มีคำถามใด โปรดลงใต้ YouTube นี้ จักขอบคุณ ขอบพระคุณยิ่ง ท้ายนี้ขอขอบคุณท่านหนึ่ง ผู้ติดตามงานครูอินทรา และได้เมตตากรุณาส่งคำกลอนมาให้ โปรดคิดทบทวน เงี่ยหูรีตาพอประมาณ สงบคำรออ่านผลงานจริง ได้รับมาอ่านแล้วช่างเตือนใจ เลยส่งให้อ่านต่อไม่มัวนิ่ง ถ้าเห็นว่าเข้าท่าตามนั้นจริง สมควรยิ่งส่งต่อรอทำไม การส่งต่อผ่าพยากรณ์นี้เป็นกุศลบุญ ไม่เพียงตนเอง แต่กับคนทั้งโลก คิดทำไม
ค่ะอาจารย์บอกว่าแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละศาสนาเขาก็มีความเชื่อว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันอะไรที่จะทำให้เราเชื่อได้ว่าแต่ละศาสนาคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นคำถามที่ ที่ดีมากนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าเราศึกษาลึกซึ้งไปถึงคำพยากรณ์ต่างๆแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจว่าที่เขาพูดถึงนี่ก็คือพระพุทธเจ้า แต่ในลักษณะตามปกติก็จะกลายเป็นบุคคลท่านหนึ่งมาเพื่อที่จะสร้างสันติสุขให้กับโลกของเรา
ค่ะ
คราวนี้ผมอยากจะพูดลึกลงไปว่าเป็นพระพุทธเจ้า เพราะว่า ในแต่ละคำทำนายเนี่ยเป็นผู้ที่รู้เอง
ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง
ครับ รู้เอง
ในเรื่องสันติสุขใช่ไหมคะ
ในเรื่องของสันติสุข และสันติภาพแล้วก็การมีความยุติธรรมอะไรต่างๆนะฮะ ผมเคยเห็นพยากรณ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสแม้กระทั่งเรื่องการค้าขายก็จะเป็นไปด้วยความยุติธรรม
อืม
ถ้าเราจะคิดว่า ทำไมศาสนานั้น พูดเกี่ยวกับว่าจะมีบุคคลท่านนี้มาเพื่อที่จะสร้างสันติสุขให้โลก ศาสนานี้ก็พูดถึงว่าจะมีบุคคลมาสร้างสันติสุขให้โลก ก็เหมือนกับว่า บุคคลนี้เนี่ยที่มาสร้างสันติสุขให้โลก ก็น่าจะเป็นคนเดียวกัน เพราะว่าเวลามันเกิดขึ้น พร้อมๆกัน
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะทำให้ท่านเข้าใจได้ว่า ที่เรา พูดถึงพระจักรพรรดิหรือพระศรีอารย์หรือพระศรีอริยเมตไตรหรือบางศาสนาพูดถึง
อิหม่ามมหาดีหรือ ทางฮินดูพูดถึงพระนารายณ์อะไรต่างๆก็คือบุคคล
คนเดียวกัน
ท่านเดียวกัน
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่า คงมีศาสตร์อะไรบางอย่างที่ที่พระเจ้าได้เปิดเผยกับคนทั้งโลก แล้วมันก็อยู่ในคำสอนแต่ละความเชื่อ แล้วก็กำลังบอกว่า ผู้ที่จะกลับมาเนี่ย เนี่ยแหละคือผู้มาช่วยโลกเป็นพระผู้ไถ่ มาช่วยปกครองโลกมาช่วยให้มนุษย์พ้นจากวิกฤตมาช่วยมนุษย์ให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง แต่ที่ผมบอกมันจะมีตัวปลอมมาก่อน ถ้าตัวปลอมมาเนี่ย ก็มันต้องให้ตัวปลอมก็เล่นบทผู้ร้ายไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวพระเอกมาตอนจบก็คือพระศรีอาน พระเมสสิยา พระนบีอีซาแล้วก็พระการกีเนี่ยเนี่ยสี่องค์เนี่ยอาจจะเป็นองค์เดียวกันก็ได้ใครจะไปรู้
คงจะพูดได้ในแง่ของศาสนาอิสลามนะครับว่าสิ่งที่ พระคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวไว้ แล้วก็สิ่งที่ ท่านศาสดามุฮัมมัดซึ่งเป็นศาสดาสุดท้ายของอิสลามได้กล่าวไว้ เราก็จะเชื่อ ให้เป็นไปตามนั้นนะครับส่วนชื่อจะเหมือนกันหรือว่าบุคลิกลักษณะอะไรก็ตามนะครับที่ว่าจะลงมาแล้วก็ทำให้โลกนั้นเกิดความสงบร่มเย็นนั่นก็ เป็นเรื่องของแต่ละศาสนาไป
พูดถึงที่บอกว่าท่านกำลังจะมา แปลว่าท่านจะต้องมาแล้วหรือว่ายังไง
เป็นสิ่งที่ถูกครับก็คือว่า ถ้าเราจะดู ตามลักษณะของ พระมหาปรินิพพาน หรือเราดูคำทำนายต่างๆเมื่อ พระจักรพรรดิมาเนี่ย จะเกิดภัยพิบัติจะเกิดข้าวยากหมากแพงเกิดอะไรต่างๆซึ่งมีอยู่ในคำพยากรณ์อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดเหตุ เกิดขึ้น ทำไมผมถึงบอกว่าก่อให้เป็นเหตุเกิดขึ้น
ค่ะ
ผมอยากจะถามว่าถ้ามนุษย์เนี่ยอยู่อย่างสุขสบาย เราจะสนใจไหมว่าใครจะเป็นใครจะตาย
อืม
เราก็ไม่สนใจ นะฮะเพราะเราสุขสบายแล้วแต่ถ้าเราลำบากเนี่ย
ค่ะ
เราจะก็จะเริ่มหาที่พึ่ง ทุกวันนี้เนี่ยที่เราโดนภัยพิบัติสารพัดทิศตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย อาจจะเป็นดีได้ ถ้าเราเริ่มพิจารณาตัวเรา ว่าเราเป็นใครเราทำอะไรอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
เราประกอบ ธรรมะ หรือเราประกอบอาธรรมกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะสรุปได้ว่า สิ่งบ่งบอกที่เกิดขึ้นในเวลานี้ซึ่งมีอยู่ใน พยากรณ์ มาล่วงหน้าแล้วนับพันนับร้อยปี มันเกิดขึ้นจริง เราก็ควรจะสรุปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นไปตามพยากรณ์
ค่ะ
ถ้าเราได้ศึกษา ในเรื่องของพระพุทธศาสนาและก็หลักฐานต่างๆผู้ที่มาก็คือท้าวสักกะเทวราช เพราะนั้นจากหลายหลักฐานเนี่ยผู้ที่มาก็คือ กอด ฉะนั้นเนี่ย ในสิ่งที่ มีหลายท่านที่ได้ค้นคว้าและก็สรุปว่ามนุษย์จะต้องทำดีแล้วพระเจ้าจะยกโทษให้ มันน่าจะมีส่วน มีความจริง
อืมอาจารย์กำลังจะบอกว่าที่เรากำลังพูดถึงพระจักรพรรดิหรือพระศรีอารย์ก็ตามนั่นก็คือ God ของทุกศาสนาถูกไหมคะที่พูดถึง
ถูกต้องครับ
คือคำว่า God คือพระองค์ที่เป็นเทพเจ้าสูงสุด
ครับถูกต้อง ถ้าเราจะเข้าใจง่ายเนี่ยเราลองดู ชื่อของกรุงเทพพระมหานคร แปลกันให้ถูกต้องเนี่ย เราจะเห็นว่าผู้ที่มาก็คือท้าวสักกะ
อืมท้าวสักกะคือใครคะอาจารย์
ท้าวสักกะเทวราชก็คือผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์นะครับ
ตามศาสนาพุทธเหรอคะ
ตามศาสนาพุทธคือผู้เป็นใหญ่ทั้งสามโลก ถ้ากอดเป็นผู้กำหนดให้เกิดภัยพิบัติทั้งหลาย ตามคำพยากรณ์ ดังนั้นกอดก็สามารถที่จะหยุดภัยพิบัติได้
อืม
มันเป็นเหตุเป็นผล คราวนี้ถามว่า ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ย เรามีหลักฐานอะไรบ้างที่ว่า ไม่ใช่เป็นการเกิดเพราะมนุษย์เป็นเหตุหรือเพราะธรรมชาติเป็นเหตุ คือสรุปได้ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของเทพเป็นผู้กำหนด ถ้าเราอยากจะดูใน พระไตรปิฎกก็มี
ค่ะ
ในเรื่องของพระมหาปรินิพพานซึ่งพระพุทธเจ้า ตรัสไว้ชัดเจน นะครับมีอยู่สามข้อเนี่ยตรงๆเลยว่า แผ่นดินไหวใหญ่
ขอขอบพระคุณยิ่งมายังดรมหาไพเราะ จิตศิโล คุณอภิรักษ์ สอนพรินทร์อาจารย์อรุณบุญชม ผู้ไม่ประสงค์ออกนามและเว็บต่างๆ ที่ได้เอื้อเฟื้อข้อมูลอันมีประโยชน์ยิ่ง เพื่อผู้ชมผ่าพยากรณ์ในทุกตอน ครูอินทรา